ครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอน้ำพองนะครับขอนแก่นนะครับวันนี้เป็นงาน stream นะงาน UL หาปลากระสูบขนาดเล็กนะฮะสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเราหาปลากระสูบไซโลมาแล้วฮะที่มหาสารคามฮะเดี๋ยววันนี้มาเป็นงาน stream นะฮะ ตกปลาขนาดเล็กไว้ติดตามชมกันนะฮะเดี๋ยวมาตกกระสูบนะฮะเดิน stream เล่นๆนะฮะ ด้วยเซตอุปกรณ์นะฮะ เหยื่อฮะ สองจุดห้า กรัมนะฮะ สาย พี ศูนย์จุดหกนะฮะ สงสัยจะเป็นฝูงไว้รอกินลูกปลาอยู่ตรงนั้นนะ ต่อครับ มีเสน่ห์เหมือนกันนะตกปลาเล็กๆนี่ โดนครับ ขวาขวาขวา อ้าวโดนครับ ไม่เงียบนะไม่ปล่อยให้เหงาเลยกัดอยู่เรื่อยๆนะ มาอีก โดน มันวิ่งใหญ่เลย ไซส์เล็ก
ตัวใหญ่
ไม่ใหญ่หรอก มีแต่ไซส์นี้แหละ น้ำมันตื้น ปลาใหญ่มันก็ลงไปน้ำลึกไง
ไม่กี่ตัวหรอ
นั่นไง
ตกได้เร็วเกินไม่แบ่งนะ
ต่อช้าๆโดนครับ โอ้ยตัวนี้มีไซส์ไว้ แรงดีต่อ เอาให้หมดฝูง โดนอีกแล้วครับ เอาให้หมดฝูง ไม้ต่อไม้ก็มา ตัวที่สิบกว่าแล้วมั้ง ขยับไปเรื่อยๆแล้วถึงตรงนั้นนะผมก็อยากพักเที่ยงแล้วนะ กว่าจะมา อืม หลังหินเลย ตามคาด ครับผมก็น่าจะพอแค่นี้แล้วนะครับเพราะว่า ปลาเริ่มห่างนะฮะน่าจะหมดฝูงแล้ว เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าได้กี่ตัวกัน นี่ครับผลงานนะฮะ สำหรับ งานเล็กๆนะฮะ ยู แอล งานเล็กๆตกปลาขนาดเล็กนะฮะผลงานที่ได้นะฮะ ในถุงหนึ่งพอดีนะฮะน่าจะ มีสองกิโลอยู่